ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม CabalPC นะ หรือว่า Cabal Ultimate Combo เนาะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมเก็บเลเวลมาถึงร้อยเนาะ คราวนี้เนี่ยก็จะเริ่มทำการ boost ดันแล้วนะ ผมก็ได้ไปเอาของจากของฟรีมาจาก Adventure Begin เนาะ มันจะแจกเจ้าเจ้าตัวนี้ครับผม บัตรดัน เก้าสิบห้า ฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเวลมันเริ่มกันได้เลยนะ ผมก็ลงไปแล้วฮะสองรอบเนาะ สองรอบได้มาตั้งสิบเลเวลนะอ่าจากการสังเกตในการลงดันเล็กๆตอนนี้เนี่ย หิน drop ยากมากเลยนะสองรอบได้หินมาเม็ดเดียวว่ะ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะคือขยะพวกนี้ตอนแรกเนี่ย เข้าไปโยนร้านก่อนนะเพราะยังไงเราก็ต้องปั๊ม เอ เอฟ ก่อนเนาะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะย้อนไปทำ quest ก่อนครับผมไม่ว่าจะเป็น quest เลื่อนขั้นหรือว่า quest ในเรื่องนั่นเองนะ แล้วก็ quest สำคัญอีก quest นึงนั่นก็คือ quest เปลี่ยนประเทศนั่นเองครับผมเออเลือกประเทศที่ชอบได้เลยนะ เดี๋ยวไปส่ง quest เนื้อเรื่องร้อยสิบก่อนเนาะก็ส่ง quest อันนี้ฮะเลื่อนขั้นเลเวลร้อยครับผมเออมันทำอยู่ในดันเพชรแดงนี่แหละเดี๋ยวเราก็ไปลุยเก็บเลเวลต่อฮะย้อนทำ quest ก่อนครับ มาผมก็ทำ quest มาระยะหนึ่งแล้วนะ ก็ใช้เวลานานมากเลยนะ เพราะว่าบาง quest เนี่ยด้วยการที่ damage เราน้อยเนาะ quest บาง quest เนี่ยมันใช้เวลานานในการเก็บ quest นั่นเองนะ เออ ตอนนี้ก็มาทำ quest เลื่อนขั้นเลเวลร้อยสิบครับผม จริงๆในไอ้ดันนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกดันหนึ่งฮะที่สามารถ boost level ได้นะ แต่ด้วย damage เนี่ย มันไม่น่าจะผ่านเจ้าบอสตัวแรกครับผม เออ แต่ก็ต้องลองถ้ามันผ่านบอสตัวแรกได้เราก็จะสามารถ ไปเก็บเลเวลได้ข้างในได้นั่นเองนะ แต่ว่า ตรงแถวแถวหน้าบอสแรกเนี่ยหน้าบอสแมวตัวแรกเนาะมันก็อาจจะทำให้เราขึ้นได้ประมาณ สองสามเวลอยู่นะเราต้องลองดูครับว่าผมจะสู้บอสได้หรือเปล่านะ ก็ยังไม่ไหวนะ แต่ก็โชคดีที่ยังมีสร้อยเกิดแจกอยู่เนาะเออก็ใช้ใช้ไปเลยนะให้มันคุ้มๆไป ก็น่าจะเก็บได้ถึงแค่ห้องห้องแมวนะ ห้องไฟนั่นเองนะ เพราะว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่านบอสบอสสองครับผมเออเอาแถวๆนี้ก็ก็พอละ อ่ะก็ตายไปสองรอบครับผม แต่ว่าก็ใช้สร้อยเกิดได้เลยนะ ผมว่าคุ้มที่จะไปเก็บเวลในห้องเจ้าโกเลมเนาะตอนนี้เนี่ยผมเลเวลร้อยยี่สิบละ ก็สามารถใช้ดาบแดงแรงฤทธิ์ได้ละฮะ มีอะไรกดได้กดมาให้หมดนะช่วงนี้ฮะ ต้องใช้ตัวช่วยละ คือเสร็จจากห้องนี้ผมน่าจะออกไปเลยนะ เพราะว่าดูจากสภาพผมแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะไหวกับบอสสุดท้ายนะ ห้องนี้ก็น่าจะได้สักเวลสองเวลนะถือว่าดีแล้วนะ ถือว่าดีแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้นะ ได้มาเยอะพอสมควรครับผม เดี๋ยวก็กลับออกไปทำ quest ต่อได้เลยนะ ก็ร้อยสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะแล้วสิ่งสำคัญเลยฮะนั่นก็คือเราต้องทำ quest เลื่อนขั้นก่อนเลยนะเพื่อจะเอา Battle Mode สามนั่นเองนะ อ่ะคราวนี้ก็มารับบัตรดันร้อยยี่สิบฟรีเนาะเพราะเราต้องลงไปทำ quest ที่ร้อยยี่สิบเนาะ พอได้ quest แบทสามแล้วฮะก็ก็มาเอา quest ปีกที่นี่เนาะ quest ปีกเนี่ย มันจะให้ craft เจ้ากล่องนี้เนาะเจ้ากล่อง luxury ครับผมเออไม่แน่ใจว่าผมจะมีทุนหรือเปล่านะ นี่คือ M ทั้งหมดที่ผมได้มาตอนเก็บเวลนะ <laughs> ไม่มีแค่นี้นะเอออ่ะน่าจะพอนะพอดีเป๊ะเลยเว้ยทีนั้นมันใช้ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ เออ โอเคเราก็ได้ปีกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมสยายปีกแล้วก็ไปเอามาอีกนะเอาปีกที่มันจากโปรโมชั่นนะเออมันใส่สวยๆ นี่เฉิดฉายปีกดำนะ <laughs> ก็เปลี่ยนนั้นว่าร้อยสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวปรับ option ก่อนเนาะก็มาสรุปสำหรับคลิปนี้นะร้อยถึงร้อยสามสิบเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ราวๆเกือบสองชั่วโมงนะคือผมจะข้าม quest พวกที่มันจะตีแบบนี้นะตีสามสิบตัวยี่สิบตัวแบบนี้ครับผมข้ามไปเลยฮะเน้นแบบ quest เนื้อเรื่องเป็นหลักๆเลยนะอันนี้ไงปลดล็อกอันนี้นี่นี่ เออลองแปลงครับผม โอเคเท่ไปเลยนะนี่แล้วก็พอตอนเลเวลร้อยเนี่ยเราพอเราอัพ quest เลื่อนขั้นมาเนาะของเลเวลร้อยเนาะก็ไปเอาของแจกนะแล้วมันก็จะให้บัตรเก้าสิบห้ามาเก้าสิบห้าเนี่ยก็ลงผมลงสองรอบนะอย่างในคลิปนะฮะได้มาสิบเวลจากนั้นก็ไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆฮะแล้วก็กลับไปทำ quest เลื่อนขั้นร้อยสิบครับผมเออ quest เลื่อนขั้นร้อยสิบเนี่ยไอ้บัตรแดงร้อยสิบเนี่ยก็ลงไปเก็บเวลฮะให้มันพุ่งพุ่งเท่าที่จะพุ่งได้นะพอเสร็จจากดันร้อยสิบแล้วเนี่ยส่ง quest เลื่อนขั้นเนาะแล้วก็ไล่ quest เลยได้เลยครับผมเอาแต่ quest เนื้อเรื่องฮะแล้วก็ปัดปัดพวก quest ที่มัน quest รองที่มันตีเยอะๆอย่างสามสิบตัวยี่สิบตัวที่ผมมีมีอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างไอ้พวกนี้ฮะผมไม่เลือกที่จะไม่ตีนะเพราะว่าเราตีเบามันเสียเวลาเรานะสามสิบตัวบางทีเราไปตอนสภาพนี้ฮะอาจจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้นะกว่าจะตีเสร็จครับผมเออมันเสียเวลาเรานะ พอร้อยสามสิบแล้วก็นี่ฮะไฮไลท์สำคัญก็คือต้องเอาไปทั้งหมดสามก่อนนะแล้วก็ปีกครับผมสองอย่างนะก็คือเหมือนอย่างที่ผมสะสมมาเรื่อยๆนะระหว่างทางผมว่าทุกคนก็น่าจะมี M ติดตัวประมาณ M หนึ่งเหมือนผมเหมือนกันนะไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดเนาะไม่ว่าจะเก็บ drop ตาม map drop ตาม quest หรือว่าขายขยะแรกๆอย่าเพิ่งไปย่อยนะมีอะไรก็ขายขายนะขายเข้า เอ็น พี ซี ให้หมดครับผมผมก็ยังเน้นย้ำอยู่นะว่าให้เราเน้นเลเวลก่อนเนาะเพราะว่าเลเวลจะเป็นตัวหลักที่จะทำให้เราฟาร์มง่ายโดยที่ใช้ของน้อยๆเนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยในคลิปต่อไปฮะรอติดตามได้เลยครับผมคือผมจะทำการดูดเลเวลในดันแจเขียวเนาะแต่ว่าการดูดเลเวลมันต้องใช้การจ้างนั่นเองนะขั้นต่ำณตอนนี้เนี่ยที่เขาจ้างดูดกันอยู่ที่ สิบ เอ็ม นะ แล้วเราจะหา สิบ เอ็ม จากไหนครับผมรอติดตามได้คลิปหน้าครับผมเออก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถ้าชอบซีรีส์แนวนี้ครับผม support ผมได้ง่ายๆนะเออโดยการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามครับผมเออเพื่อกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะใช้เวลานานครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเออ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ